สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในรายการที่นี่นครระยองค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะเบียร์ต้องพาคุณผู้ชมมาพบกับกิจกรรมและโครงการดีๆ ที่ทางเทศบาลนครระยองนั้นได้จัดให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอนค่ะ โดยเมื่อช่วงปลายปี 2555 ที่ผ่านมานะคะ เทศบาลนครระยองได้จัดโครงการศึกษาดูงานขึ้น ให้กับผู้สูงอายุในเขตเทศบาล ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับจากผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการเป็นอย่างดีค่ะ
หัวหิน เป็นถิ่นสัญญา จากไป กลับมาผิดหวัง ความหลังยังเวียน
โดยสำหรับการไปศึกษาดูงาน ของผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครระยอง ประจำปีงบประมาณ 2556 นี้ ได้แบ่งออกเป็น 2 รอบด้วยกันค่ะ คือรอบแรกระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 พฤศจิกายน และรอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 ธันวาคม 2555 ที่ผ่านมาค่ะโดยเดินทางไปศึกษาดูงาน ณ จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มีผู้สูงอายุเข้าร่วมโครงการกว่า 500 ท่านค่ะ ซึ่งสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ขึ้น ก็เพื่อให้ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครระยอง ได้ออกไปเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่นอกเขตพื้นที่จังหวัดระยอง อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้สถานที่ที่ทางคณะศึกษาดูงานนั้นได้เดินทางไปประกอบด้วย พระรามราชนิเวศน์ หรือพระราชวังบ้านปืน เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอันมากค่ะ โดยเป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เมื่อเสด็จประพาสจังหวัดเพชรบุรี เพื่อประทับค้างแรมได้โดยสะดวกโดยสำหรับตัวพระตำหนักนั้นจะเน้นความทันสมัย โดยจะไม่มีลายปูนปั้นวิจิตรพิสดารเหมือนอาคารในสมัยเดียวกันค่ะ พระตำหนักหลังนี้จะเน้นในเรื่องของความสูงของหน้าต่าง ความสูงของเพดาน ซึ่งกว้างเป็นพิเศษ ทำให้พระตำหนักดูใหญ่โตโออาสง่างามและตระการตา แผนผังของตัวอาคารสร้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมสวนหย่อมมีสระน้ำพุตั้งอยู่ตรงกลาง ส่วนที่ประทับเป็นตึก2ชั้นขนาดใหญ่ หลังคาทรงสูงรูปโดม ภายในเป็นโถงสูงมีบันได โค้งขึ้นสู่ชั้นสอง ซึ่งจัดเป็นจุดเด่นของพระตำหนัก เพราะรวมสิ่งน่าชมไว้หลากหลายค่ะ
หัวหิน เป็นถิ่นสัญญา จากไป กลับมาผิดหวัง
และสำหรับแห่งที่สอง พระราชนิเวศมฤคทายวัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นพระราชวังสร้างในสมัยรัชกาลที่ 6 โดยเป็นพระตำหนักประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้ทรงร่างแผนผังการก่อสร้างพระราชนิเวศด้วยพระองค์เอง และหลังจากนั้นคณะศึกษาดูงานจึงเดินทางกลับยังที่พักเพื่อร่วมรับประทานอาหารค่ำค่ะ และสำหรับวันที่2ของการศึกษาดูงาน คณะได้เดินทางไปยังวัดห้วยมงคล ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อทวด องค์ใหญ่ที่สุดในโลก โดยแต่เดิมใช้ชื่อว่าวัดห้วยคด ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านห้วยคด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนามใหม่ จากห้วยคดเป็นห้วยมงคล ซึ่งปัจจุบันใช้เป็นทั้งชื่อหมู่บ้าน วัดโรงเรียน และโครงการต่างๆอีกมากมายค่ะ โดยรูปหล่อหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก หล่อด้วยโลหะผสม หน้าตักกว้าง 9.9 เมตร สูง 11.5 เมตร บนฐานสูง 3 ชั้น หลังจากนั้น คณะได้เดินทางต่อไปยังตลาดน้ำหัวหิน และตลาดน้ำหัวหิน 3,000 นาม ก่อนเดินทางไปศึกษาดูงานณชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านห้วยทรายเหนือ และเดินทางกลับยังที่พักเพื่อร่วมรับประทานอาหารค่ำค่ะ
เห็นรอยสายใจฉันวิวันเคยนั่งชมคลื่นเคยชื่นใจกันฉันยังไม่ลืม หัวหิน เป็นถิ่นสัญญา จากไป กลับมาผิดหวัง คว มหลังยังเวียนวน คลื่นสวาดมันแรงมันแกล้งมาโดน ร้อนจนใจสั่น เคยโปรดชูสู่สวรรค์รักกันมันใจฉันยังปลื้มมันซาบมันซึม มันปลื้มไม่นานวิมานทลาย หัวหิน เป็นถิ่นสำคัญ ขาดเธอกลับพรันเงียบเหงา มองแสงดาวเรียงราย คลื่นยังคร่ำยังครวญจันแจ่มยังนวลเย้ายวนไม่ไหว คอยชื่นชูอยู่และหายเห็นรอยสายใจฉันวิวันเคยนั่งชมคลื่น เคยชื่นใจกันฉันยังไม่ลืม
ดีใจนะครับที่ ได้มีโอกาส มาเยี่ยมชมเป็นครั้งที่สองแล้วก็รู้สึก ขอบพระคุณอย่างยิ่งและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยน เรียนรู้มาเยี่ยมชมสมาชิกชมรม บ้านสายเหนืออีกครั้งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งที่ว่าได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมนะครับ ก็สำหรับ การมาเยี่ยมชมผมรู้สึกว่ามีประโยชน์อย่างมากนะครับที่ท่านได้แนะนำแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งเราจะได้เอาไปปฏิบัตินะครับแล้วก็ของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครระยองนั้นนะครับ ก็รู้สึกว่าก็มีการคล้ายคลึงกันนะครับคือว่าเราก็ มี กิจกรรมทำคล้ายๆกันนะครับ ก็สำหรับ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครระยองนั้นนะก็มีอายุพอๆกับชมรมบ้านสายเหนือนะครับ อายุประมาณ8ปีนะครับปี48ตั้งมานะครับ7ปีนะครับ การบริหารชมรมนั้นนะครับก็เราก็แบ่งเป็นโซน ทั้งหมด6โซนด้วยกันนะครับเพราะสมาชิกเรามี 1,434 ท่านนะครับสมาชิกทั้งหมดนะครับของชมรมเฉพาะที่อยู่ในเขตเทศบาลนครระยองนะครับ สมาชิกของเรามีทั้งหมด 1,434 คน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่งเป็นโซน ดูแลกันไม่ทั่วถึงนะครับโซนละประมาณ300คน200กว่าคนนะครับ นโยบายของเราก็คือ ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือกับทางราชการทุกภาคส่วนนะครับที่ท่านได้ขอร้องมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเทศบาลนครระยอง โดยท่าน นายกเทศมนตรีนครระยองท่านวรวิทย์สุภโชคชัยรองธนิตอังควินิตวงศ์ และผอ.เจตศรีสุโขตลอดทั้ง น้องๆที่ เป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่ของ กองสวัสดิการสังคมก็ได้ให้การดูแลพวกกับผมพวกสมาชิกอย่างดีเยี่ยมนะครับตลอดระยะเวลา7 ปีที่ผ่านมา
หัวหิน เป็นถิ่นสัญญา จากไปกลับมาผิดหวัง ความหลังยังเวียนวน คลื่นสวาทมันแรงมันแกล้งมาโดน ร้อนจนใจสั่น เคยโปรดชูสู่สวรรค์รักกันมันใจฉันยังปลื้มมันซาบมันซึม มันปลื้มไม่นานวิมานทลาย
และในวันสุดท้ายของการศึกษาดูงาน คณะได้เดินทางไปยังอุทยานเขาวัง หรือพระนครคีรี เป็นพระราชวังในอำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น ในปีพุทธศักราช 2402 บนเขาสมน หรือเขามไหสวรรค์ ซึ่งเป็นภูเขาที่มียอดใหญ่ 3 ยอด มีความสูง 95 เมตร จากระดับน้ำทะเล เมื่อสร้างพระราชวังแล้วจึงพระราชทานนามว่า เขามหาสวรรค์ คนทั่วไปเรียกกันว่าเขาวัง พระนครคีรีเป็นที่ประทับในฤดูร้อนเมื่อเสด็จประพาสเพชรบุรี ในปีพุทธศักราช 2403 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จมาดูความคืบหน้าของการก่อสร้าง จากนั้นในปีพุทธศักราช 2404 พระองค์จึงเสด็จมาประทับที่พระนครคีรีอย่างเป็นทางการ และเสด็จมาประทับแรมอีกหลายครั้ง ในรัชกาลปัจจุบันทรงโปรดเกล้าให้ซ่อมแซมพระราชวังแห่งนี้ และจัดเป็นพิพิธภัณฑ์พระนครคีรี เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมค่ะ
หัวหิน เป็นถิ่นสัญญา จากไป กลับมาผิดหวัง ความหลังยังเวียนวน คลื่นสวาทมันแรงมันแกล้งมาโดน ร้อนจนใจสั่น
แล้วหลังจากนั้นคณะจึงเดินทางไปศึกษาดูงานณโครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพง ก่อนเดินทางกลับมายังจังหวัดระยองโดยสวัสดิภาพค่ะ โดยสำหรับโครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงนั้น สร้างขึ้นโดยเมื่อปีพุทธศักราช 2507 พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียน และดูแลทุกสุขของราษฎร ตามท้องที่เขตจังหวัดใกล้เคียงในวโรกาสนั้น พระองค์ได้ทราบถึงความเดือดร้อนของเกษตรกร กลุ่มชาวสวนผักชะอำ จำนวน 83 ครัวเรือน ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ที่จะนำไปประกอบอาชีพ พระองค์จึงทรงรับเกษตรกรเหล่านี้ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์
หั หัวหิน เป็นถิ่นสัมพันธ์ขาดเธอกลับพรันเงียบเหงา มองแสงดาวเรียงราย คลื่นยังคร่ำยังครวญจันแจ่มยังนวลเย้ายวนไม่ไหว คอยชื่นชูอยู่และหายเห็นรอยสายใจฉันวิวันเคยนั่งชมคลื่น เคยชื่นใจกันฉันยังไม่ลืม
คุณผู้ชมคะสำหรับโครงการศึกษาดูงานของผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครระยองเมื่อครั้งที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยสามารถฟังได้จากเสียงยืนยันของผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ
ป้าอาภาราชกิจจาค่ะ
สุนีค่ะสุนีงอกงามป้าไปรอบแรก
สุนีไปรอบแรกแต่ป้าไปรอบสอง
รอบแรกก็ประทับใจดีค่ะรอบแรก
ทางเทศบาลเขาก็ดูแลดีเนาะ
ถ้าลอง
<laughs>
คณิตแล้วก็
ค่ะ ผอเจต
เจด <laughs> ดูแลดี
ก็สนุกดี แต่ทุกคนเจ้าหน้าที่ดีทุกคนเลยน่ารัก
ดีมากเรื่องอาหารก็ดีอาหารที่เขาวังอร่อยมาก <laughs>
แต่ละคันรถก็ ดีนะผู้บริการน่ะเทศบาลดีทุกคนเลย
ค่ะก็ขอบคุณนะคะท่านรองคณิต
แต่น้องสุนี ค่ะ
แล้วก็
ท่านรองนายก
รอง <laughs>
ท่านแล้วก็ท่านนายก ที่
ขอบคุณท่านนายก
จัดให้มี
<laughs>
<laughs> จัดให้มีแล้วก็อยากให้จัดให้ทุกๆปี <laughs> เพราะว่าคนมีอายุเนี่ย
เห็นบอกว่ารอบหน้าจะไปเชียงราย
<laughs> เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยเหมือนกับว่าเราได้ไป
<laughs> เหลือเวลาน้อย
ชาร์จไฟ <laughs> ชาร์จแบตเตอรี่
ตอนแรกก็ปี้กระเป๋าไม่ซึมเศร้า
สนุกนะไม่ซึมเศร้า
<laughs> ดี
ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ให้ความสำคัญ ของผู้สูงอายุที่เป็นความปรารถนาของพวกเรามากที่ได้มา
ค่ะ
สักการะบูชาท่าน
ได้พามาได้
หลวงปู่ทวด
มา
ค่ะ
แล้ว
บูชาหลวงปู่ทวดภูมิใจมากด้วย
ก็ ค่ะภูมิใจมากขอขอบคุณท่านนายก
ขอบคุณ
และท่านรองคณิตและผู้บริหารทุกๆท่านที่พาพวกเรามา
ท่านนายกและท่านรองคณิตและบริหารทุกๆท่าน ตลอดทั้ง <laughs> ทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะ
ครับแต่ก็อย่างอันดับแรกขอขอบคุณ นายก เทศมนตรีนครระยองวริศสุประโชคชัยด้วยนะครับ แล้วก็รองคณิต นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ ผู้สูงอายุทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยทุกคนมาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งมาศึกษาดูงานครั้งนี้มีแต่ความสุขความเจริญมีความอิ่มเอิบใจทุกท่านทุกคนทีเดียวครับ
คือเราไม่มีโอกาสหรอกค่ะถ้าเรามาเองนะคะเราขอบคุณท่านรองธนิต รองนายกนะคะ แล้วก็ท่านผอ.เจตมากที่พาผู้สูงอายุมานะคะ ขอให้ พามาแบบนี้อีกนะคะ ได้ความรู้มากป้าดูแล้วป้าซึ้งน้ำตาไหลเลย เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน เหนื่อยยากเพื่อประชาชนคนไทยจริงๆเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมได้ฟังเสียงตอบรับจากผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการกันแล้วนะคะเบียร์เชื่อว่าหลายท่านที่ชมรายการค่ะคงมีความรู้สึกเหมือนเบียร์นะคะว่าคณะผู้บริหารของเทศบาลนครระยองนั้นได้ให้ความใส่ใจและสนใจในผู้สูงอายุของเทศบาลนครระยองค่ะโดยนอกจากการจัดโครงการศึกษาดูงานให้กับผู้สูงอายุแล้วนะคะเทศบาลนครระยองยังได้ให้การสนับสนุนชมรมผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะซึ่งชมรมนี้นะคะก็ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนั้นได้ทำกิจกรรมและพบปะสังสรรค์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะโดยสุดท้ายนี้นะคะเบียร์ก็ขอฝากถึงผู้สูงอายุที่ชมรายการอยู่ทางบ้านค่ะถ้าสนใจร่วมเป็นสมาชิกในชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครระยองสามารถติดตามข่าวสารการรับสมัครได้ที่เทศบาลนครระยองค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะเบียร์และรายการที่นี่นครระยองต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ